สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาว Dragon Ball Legends ทุกคน อยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมารีวิวและแปลสกิล ตัวละครเจ้าตัวนี้เลยครับผมโกคู UI แก่นแท้แห่งอัตตนิยมนะครับผม ตัวละครที่ใครหลายๆคนอยากได้เปเพชรเพื่อตามล่ามันกันเลยทีเดียว จะเก่งจะโกงขนาดไหนและมีสกิลอะไรให้ดูกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงแท็กของเจ้าโกคู UI กันก่อนนะครับผม โดยจะมีแท็ก Son Family แท็กไซย่าและแท็กก็อตคินะครับผม ส่วน Z Ability จะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันบาสให้กับ Episode Universe Survival Saga นะครับผม และแท็กก็อตคิหรือไซย่านะครับผม ต่อไปผมจะอธิบายถึง Unique Ability กันนะครับผม โดยอย่างแรกจะทำความเสียหายแก่แท็ก Fusion Warrior แรงขึ้นถึง 25% เลยทีเดียว และมอบความสามารถต่อไปนี้แก่เจ้าโกคู UI เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น โดยจะเพิ่มพลังโจมตี 60% ลดความเสียหายที่ได้รับลง 20% และเพิ่มอัตราคิ 50% ลดค่า Strike Art Blast Art ลง 5 หน่วยเลยนะครับผม และเอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถยกเลิกได้นะครับผม และยังมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ตามเวลาที่ผ่านไปในขณะที่เจ้าโกคู UI อยู่ในสนามด้วยนะครับผม โดย 3 วินาทีแรกฟื้นฟูคิ 30 หน่วย และเพิ่มพลังโจมตี 20% 8 วินาทีฟื้นคิ 30 หน่วย และเพิ่มพลังโจมตี 30% กันเลยทีเดียว และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผม ใน 2 ครั้งแรกของเจ้าโกคู UI สามารถทำการ Cover Change Strike Art หรือ Blast Art ได้ และจะทำการผลักศัตรูออกไปในระยะไกลนะครับผม และยังมี Unique Gauge อีกนะครับผม เป็นเกจหลบพิเศษสำหรับเจ้าโกคู UI ตัวเดียวเลยนะครับผม โดยเมื่อลด Unique Gauge ลง 30% จะทำการหลบการโจมตีของศัตรู และจะทำงานเมื่อปัดเคลื่อนที่หรือยืนอยู่เฉยๆนะครับผม โดยการหลบของเจ้าโกคู UI นั้นจะหลบการโจมตีของ Tap Attack Tap Shot Tackle Strike Art และ Blast Art ได้เลยนะครับผม แต่การโจมตีจะไม่ทำงานเมื่อ Unique Gauge หมดและจะไม่เพิ่มขึ้นเมื่อยืนอยู่เฉยๆนะครับผม แต่จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราใช้การ์ด Special Move หรือการเปลี่ยนตัวเจ้าโกคูออกไปนะครับผม นี่แค่ Unique Ability นะครับผมยังไม่รวมการ์ด art ต่างๆของเจ้าโกคู UI กันเลย ยังเก่งขนาดนี้ แล้วการ์ด art จะมีอะไรให้ชมไปดูกันเลยครับผม การ์ด art ใบแรก Special Move ทำความเสียหายระดับ Massive ใส่ศัตรู เพิ่มพลังโจมตีท่า Special Move 25% เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อกดใช้งาน และเพิ่ม Unique Gauge 50% เมื่อโจมตีโดนเลยนะครับผม และการ์ด Special Skill มอบเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้เจ้าโกคู UI เมื่อโจมตีโดนนะครับผม โดยฟื้นเลือด 10%ฟื้นคิ 40 หน่วย เพิ่มพลังโจมตี 20%เป็นเวลา 15 วินาที และยังเพิ่มความเร็วจั่วการ์ดอีก 1 เลเวลเลยนะครับผม ยังไม่หมดเท่านั้นครับ สามารถต่อ combo กับ Strike Art Blast Art Special Move และ Ultimate Art ได้ด้วยนะครับผม มาถึงการ์ดใบสุดท้าย Ultimate Skill ทำความเสียหาย Super Massive ใส่ศัตรู และมอบเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้เจ้าโกคู UI เมื่อกดใช้งาน โดยเพิ่มพลังโจมตีท่า Ultimate 50% เป็นเวลา 3 วินาที เพิ่ม buff พิเศษลดความสามารถของเอฟเฟกต์ลดความเสียหายที่ได้รับของศัตรูลง 100% เป็นเวลา 3 วินาทีเลยทีเดียว และยังป้องกันการฟื้นเลือดเมื่อเลือดเหลือศูนย์ เมื่อตัวละครนี้ทำการโจมตีเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับผม โอ้ย อย่างเจ้าท็อปโป นี่มาทีนี้ไม่ฟื้นเลยนะครับผม โดนทีเดียวจอดเลยครับผม มี Blast Armor ขณะพุ่งเข้าโจมตีด้วยนะครับ และความสามารถของ Main Ability นะครับผมจะนำการ์ด Ultimate ขึ้นมือ ฟื้นฟูเลือด 30% และฟื้นคิ 40 หน่วย ยกเลิกเอฟเฟกต์อัปเกรดของศัตรูด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ หลังจากฟัง skill ของเจ้าตัวนี้ไปแล้ว ต่อไปผมจะไปรีวิวใน PVP กันนะครับผม จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาลุยกันเลยครับผม เรากดการ์ดเขียวเหมือนเขาไปก่อนครับผม ดูเชิงครับ ดูเชิงไปก่อนครับ เราได้เปิดมาครับ เขาหลบทันครับ สวนกลับมา คอมโบยาวๆเลยครับ เปลี่ยนจีเลนลงมาครับผม เคาน์เตอร์ cover change ไปทีนึงครับ เราชอบเปิดประเด็นครับ แล้วเราก็หลบครับ สวนกลับไปครับ ระยะยาวๆครับ เปลี่ยนโกคูลงมายกเลิกครับผม ยกเลิก cover change พิเศษนะครับผม เจ้าจีเลนตัวนี้ เปลี่ยนโกคูลงมาครับ หลบไปทีครับ เขาหลบได้ไหม หลบไปครับ ดูเชิงครับ ดูเชิง โอ้โห ประชันพลังกันครับ เราชนะนะครับ ได้เปิดส่วนครับ เขาจะเปลี่ยนจีเลนลงมา cover change ไหมครับ อ้าว ท็อปโปลงมาครับ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนครับผม เราแวงครับ เราเปลี่ยนตัวไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเป็นสีแพ้ทางครับผม เอาท็อปโปมาเจอท็อปโปครับอ้วนๆครับผม เอาเราได้ Rising Rush แล้วครับ กดเลยครับ ไม่รีรอครับผม ฝั่งนั้นจะเดาการ์ดเราถูกนะครับ เดาไม่ถูกครับ เราได้คิวตัวแรกกันไปก่อนนะครับผม โดนไปที skill สวยงามใช้ได้ครับผม แต่ท็อปโปมีคืนชีพเลยครับผม เหมือน Rising Rush ฟรี ไม่ถึงกับฟรีครับ ก็ถือว่าลดเลื่อนมันไปเลยครับ ก็เป็นตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม กด ultimate card มารอเลยครับ โอ้โห เขา Rising Rush ยัดหน้าผมเลยครับ โอ้โห จะเดาการ์ดถูกไหมนี่ ถ้าไม่ถูกนี่ตายเลยครับผม กด ultimate มาฟรีเลยครับ เรียบร้อยครับ จีเรนเป็นศพด้วยความรวดเร็วเลยครับผม แต่ยังเหลือ2ตัวอยู่นะครับผม ท็อปโปเรายังไม่เสียชีวิตแลกกันไปนะครับผม ยังมีคืนชีพด้วยนะครับผม โงกุลเขาหลบไปครับ เขาสวนคืน ยาวๆเลยครับ หมดแล้วครับเขาหมดแล้วครับ เปลี่ยนจีเรนลงมา เขากด ultimate card แล้วครับ ผมหลบครับ สวนกลับไปประชัน โอ้โห ผมกดช้าไปหน่อยครับ โอ้โห แพ้เลยครับผม โอ้โห โดนจีเลนสอยล่วงแน่เลยครับผมเนี่ย เข้าไปแล้วครับ เปลี่ยนท็อปโปลงมา นี่คือรถถังฝั่งทนเลยครับตัวนี้ครับผม รถถังดีๆนี่เองครับ แถมมี2ชีวิต แท้งดีๆของทีมเลยครับผมตัวนี้ เจ้าท็อปโป โอ้โห นี่ต่อยสีแพ้ทางครับเนี่ย ก็ยังพอเข้าครับ กด ultimate ใส่ไปแล้วครับ เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับผม พอกด ultimate แล้วฝั่งนู้นจะกดทำการเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับผม ล็อกเป้าไว้เลยครับ Justice Fat นะครับผม เราเปลี่ยนโกคู UI ลงมาครับล้อหลบไปทีครับแล้วรอช่วงโอกาสกด Special Move ไปเลยครับ จีเลนเรียบร้อยไปหนึ่งครับผม เราจะมาดึงหนึ่งกับเจ้าโกคู UI เหมือนกัน หลบไปก่อนครับ หลบไหมไม่หลบครับกดสวนไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ skill ultimate ที่สวยงามมากครับผม หลายๆคนก็คลั่งไคล้ meta ultimate card ใบนี้ครับผม ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ชอบมากๆครับผม มันเท่ซะเหลือเกินนะผม เรียบร้อยครับ ชนะไปด้วยความสวยงามครับ Legend Finish ไปเลยครับผม เป็นไงกันบ้างล่ะครับผม หลังจากได้ดูการรีวิวของเจ้าโกคู UI ไปกันแล้ว เพื่อนๆคิดว่าเจ้าโกคู UI นี้เก่งสมคำล่ำลือจริงๆไหมครับผม คุ้มค่ากับการฟาร์มเพชรล่าไหมครับผม สำหรับผมนี่ผมว่าคุ้มค่ากับการได้นะครับผม เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งพอตัวเลยนะครับผม แต่มีข้อเสียก็คืออาจจะบางไปนิดนึงครับผม แต่ก็แลกมาด้วยความแรงและ Unique Ability ที่สุดยอดเลยนะครับผม เล่นกันดีๆก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ แรงกันเลยทีเดียวนะครับผม และสุดท้ายอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดี